สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามารีวิวตุ๊กตานะคะนี่คือ
ตุ๊กตา ค่ะ
นี่ตุ๊กตานะคะ เขามีความสามารถพิเศษคือเขาเขาจะฉีกขาได้ไม่เชื่อดู นี่คนเรายังไม่ทำถึงขนาดนี้ได้เลยไอเทมคุเท่มากเลย ถอดรองเท้าได้ด้วยนะเหมือนบาร์บี้เลย นั่งห้อยขวาก็ได้ไม่เชื่อดู นี่เป็นสติอยู่
น้องขอเล่นหน่อย
อ่ะอันแนะนำก่อนแนะนำชื่ออะไร
ชื่อน้องนับดาว
นี่นี่นี่ไอตุ๊กตาชื่ออะไร
ชื่อบาร์บี้ไอเลนะ
ชื่อบาร์บี้ไอแลนด์ อ่ะนี่มันก็สามารถมีความวิเศษหลายอย่างอยู่ทุกที่ทุกเวลา ไม่กระทั่งมันมีหัวใจ นี่มันมีหัวใจด้วย มันมีหัวใจด้วยทุกคน มันนิ่มมากเลยหัวใจบาร์บี้ ใส่กลับก่อน บ๊ายบาย
บายฮัลโหล